หลุดเต็มๆเผลอหลุดปากมาเต็มๆสำหรับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันถึงฤกษ์งานแต่งกับณเดชน์ คูกิมิยะถึงแม้ฝ่ายชายจะขอรูดซิปปากไว้ก่อน โดยเจ้าตัวยังได้เผยถึงสถานที่ที่ request ไว้นั่นก็คือต้องมีจัดงานที่ประเทศนอร์เวย์อย่างแน่นอน จากนั้นญาญ่ายังได้เผยถึงการทุ่มงบสร้างบ้านหลังใหม่ ให้กับคุณพ่อที่เขาใหญ่ว่า ไม่มี limit พร้อมบอก ยังไม่ใช่เรือนหอพร้อมโบยให้ไปถามฝ่ายชายเรื่องเรือนหอในครั้งต่อไป ถามถึงปาร์ตี้สละโสดของคิมเบอร์รี่เป็นยังไงบ้าง สนุกมากค่ะเป็นคืนที่สนุกที่สุดในชีวิตกิจกรรมเยอะมากเป็นหลายอย่างที่เราไม่เคยทำด้วยกันด้วยค่ะ คิดอยากวาดรูป อันนั้นเป็นสิ่งเดียวที่คิมขอเราก็เช่ารถยาวให้ค่ะ มีความในใจอะไรบอกเขาไหม ยังค่ะเก็บไว้พูดวันงานแต่ง ยิ้ม เห็นล่าสุดก็ไปร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทมา โหเป็นคืนที่ร้องไห้มากที่สุด เขาเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มหนูค่ะที่แต่งงานด้วยประทับใจมากด้วยสวยมากเลย เห็นถึงภาพงานแต่งของเราเลยไหม จริงๆ ย่าเป็นคนไม่ได้ร้องไห้ในทุกสถานการณ์อย่างตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็ถามไม่ร้องไห้เหรอเลยรู้สึกตกใจตัวเองที่นั่งดูเพื่อนเดินออกมาแล้ว ร้องไห้เฉยคิดอยู่ว่างานตัวเองจะร้องไห้หรือไม่ร้อง งานของเราคือปีหน้าใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นแหละปีหน้าแต่ไกลหน่อย หรือไม่ก็ปีถัดไปค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก ส่วนเรื่องการตัดสินใจในการจัดงานเราจะไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่ย่าไม่ได้ตัดสินใจทุกเรื่องนะปกติพี่แบร์จะเป็นคนฟันธงค่ะคือก็ครึ่งครึ่งค่ะ ย่า request แค่เรื่องเดียวคือสถานที่ที่นอร์เวย์ค่ะ ซึ่งก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้เหมือนตอนนี้เราคุยกับตัวเองอยู่ ถามถึงเรื่องสร้างบ้านให้คุณพ่อที่เขาใหญ่ เริ่มแล้วค่ะ จริงๆ คุณพ่อเพื่อนเยอะและไปบ่อย เรารู้สึกว่ามันไกลพอสมควร3 ชั่วโมง ถ้ามีที่พักอยู่ที่นั่นก็น่าจะดี ก็เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ ตอนนี้ลงเสาแล้วเพิ่งเริ่มค่ะ คาดว่าน่าจะเสร็จปีหน้าคุณพ่อก็ happy ท่านตีกอล์ฟก็เลยชอบค่ะมีพื้นที่ด้วย ตอนนี้มีที่ที่เขาใหญ่2แปลง ใช่ค่ะ ตอนนี้การสร้างบ้านย่าก็ตัดสินใจ ถ้าพ่ออยู่ไทยท่านก็จะไปทุกอาทิตย์เลย ทุ่มงบเท่าไหร่ ไม่มี limit เอาที่เราว่าสวยค่ะไม่ใช่เรือนหอนะคะ อันนั้นณเดชน์ต้องสร้างแต่ยังค่ะครั้งหน้าพี่ๆถามเลยนะ หัวเราะ